ผมในฐานะประธานภาคีเครือข่ายมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เห็นผู้มีจิตอาสา ได้แสดงความประสงค์ที่จะเข้ามาร่วมในโครงการหมาเฝ้าบ้านของเรา เพราะว่าทางภาคีเครือข่ายได้พูดมาตลอดว่า ภารกิจในการที่เราจะรณรงค์ต่อสู้หรือต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย เป็นหน้าที่ของทุกคนประชาชนทุกคน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ เป็นผลประโยชน์ของเรา เราต้องรักษาผลประโยชน์ของเรา ซึ่งวันนี้ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นผู้แทนที่เข้ามา ท่านอาจจะเป็นสมาชิกของเครือข่ายของเราอันใดอันหนึ่งหรือว่าท่านอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ การต่อต้านคอร์รัปชันผมเรียนนิดหนึ่งว่าเพื่อปูพื้นนะครับ ทางภาคีเครือข่ายเองเนี่ยอาศัยใช้หลัก ที่เราเรียกว่าสาม สามเสาหลักคือสามปอนะครับ ปอแรกก็คือการปราบปราม ปอที่สองก็คือการปลูกฝัง ปอที่สามก็คือการป้องกันนะครับ ในเรื่องของการปราบปรามก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐ เพราะว่าเป็นผู้ที่มีกฎหมายมีอำนาจรัฐในการที่จะทำงานเช่นปปชหรือสตงเป็นต้นนะครับที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ ส่วนที่ทางภาคเอกชนภาคีเครือข่ายจะทำได้ก็คือว่าสนับสนุน ให้ข้อมูล หรือแจ้งเบาะแสอย่างที่เรากำลังรณรงค์ที่จะทำกัน ปอที่สองในเรื่องของการปลูกฝังเป็นเรื่องของการรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะเยาวชนครับได้มีจิตสำนึก ในการที่เห็นความสำคัญว่าการโกงการทุจริตเป็นสิ่งไม่ดี เรามีสมาชิกในภาคีเครือข่ายซึ่งคุณกอบการนะฮะในฐานะกรรมการหอการค้าแล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องนี้เนี่ยได้เป็นผู้รับหน้าที่ที่จะรณรงค์ วันนี้เราคงจะมีผู้แทนเยาวชน ที่เป็นตัวอย่าง ของภาคีเครือข่ายนะฮะที่เรารณรงค์ในเรื่องของของเยาวชนด้วยกัน อยู่ในกลุ่มของ ของ The Ambassador ที่คุณดนัยจันทร์เจ้าฉายเป็นเป็นเจ้าภาพนะครับ เราร่วมกับกทมในโครงการโตไปแล้วไม่โกง นะนักเรียนนักศึกษานะครับ เราร่วมกับมูลนิธิคนไทยของคุณวิเชียรที่รณรงค์ให้เมืองไทยใสสะอาดเป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความตั้งใจนะครับที่จะเห็นว่าเรา รณรงค์ให้ประชาชนและเยาวชน มีจิตสำนึกในการที่จะลุกขึ้นมาเป็นคนดี ก็เป็นอนาคตครับถ้าเผื่อว่าคนเหล่านี้สามารถที่จะ รับเป็นผู้ที่จะเห็นความถูกต้องได้แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่า ในการต่อต้านคอร์รัปชันของเราก็คงไม่ต้องทำต่อไปครับ ประการสุดท้ายในเรื่องของการป้องกันอันนั้นคือบทบาทที่สำคัญนะครับ การป้องกันเนี่ยดีกว่าการที่จะไปปราบปรามนะครับ ถ้าเราป้องกันได้ก็ยังไม่เกิดความเสียหาย ไม่มีผู้ผิดไม่มีผู้ที่จะต้อง เสียหายครับ ส่วนส่วนหนึ่งของการป้องกันที่สำคัญก็คือโครงการยกตัวอย่างหมาเฝ้าบ้านที่เรากำลังจะพูดกัน เพราะท่านจะเป็นผู้แทนในการที่จะไปสอดส่องไปดูซิว่ามีความไม่ดีไม่ชอบที่ไหนนะฮะ ถ้าเห็นอะไรแล้วรายงานเข้ามา ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะวิเคราะห์เพิ่มเติมว่า มีอะไรที่จำเป็นที่จะต้องส่งต่อให้กับหน่วยงานอื่นหรือไม่นะครับ ในการป้องกันเนี่ยทางภาคเอกชนเองทำหลายเรื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะโครงการหมาเฝ้าบ้าน เรียนให้ทราบว่าเรามีโครงการที่เราเรียกว่าแนวร่วมปฏิบัติการ ซึ่งเป็นความ ประสงค์และตั้งใจที่จะรณรงค์เอาภาคเอกชนที่เป็นนักธุรกิจนะเข้ามารวมตัวกัน แล้วประกาศร่วมกันว่าจะไม่สนับสนุนที่จะให้สินบนที่จะให้ เกิดการคอร์รัปชันขึ้น โครงการอันนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่กำลังรับไปทำกันอยู่ รวมทั้งหอการค้าไทยเองก็มีการรวบรวมสมาชิก ที่มีเจตนารมณ์เช่นกัน แต่ว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยคงไม่พอเพียงนะครับเพราะว่าเราจะป้องกันได้ก็ต่อเมื่อผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่เสียเปรียบ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็ไม่สามารถจะ ทำมาอาชีพที่ที่เขาจำเป็นจะต้องทำ ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นกลุ่มก่อสร้างนะฮะ ถ้าเผื่อเขาไม่จ่ายแล้วไม่ได้งานผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่อยากเป็นคนดีกับเราเท่าไหร่นะฮะ เพราะส่วนหนึ่งของ การกระทำของเราก็คือว่าเราต้องรณรงค์ให้มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องกฎระเบียบ เปลี่ยนแปลงในเรื่องกฎหมายที่จำเป็นนะฮะเราก็ผลักดัน เปลี่ยนแปลงให้เกิดความเป็นธรรมในการแข่งขัน เปลี่ยนแปลงให้การเอารัดเอาเปรียบ ในการที่จะฉ้อโกงเนี่ยยากขึ้น ครับอันนี้ก็ได้อาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐหลายๆแห่งนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่า ว่าขบวนการต่างๆที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยนะฮะ ก็มี หลายทิศทางที่เราทำแล้วผมหวังว่าจะมีผลนะครับ ก็เรียนว่าอย่างนี้ครับคือเรื่องของปัญหาคอร์รัปชันผมคิดว่า ถ้าพวกเราติดตาม แล้วก็ดูข่าวสารจะเห็นว่า ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะวัดด้วยตัวเลขอะไรนะฮะ ทั้งองค์กรภายในหรือภายนอกเนี่ยประเทศไทยจะได้คะแนนที่ต่ำมาก ต่ำเพราะว่าเรามีเรื่องของการที่ไม่สุจริตอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าตัวเลขเต็มสิบเนี่ย ยังไม่เคยเห็นมีตัวเลขที่สูงกว่าสี่นะประเทศไทย แล้วเราก็อยู่ในอันดับบ๊วยๆเมื่อเทียบกับประเทศทั่วๆโลกในการที่เราจะบอกว่าเราเป็นประเทศที่น่าเข้ามาทำงานด้วยหรือไม่นะ ผลกระทบอันนี้มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าตัวเราเองในฐานะที่เป็นประชาชนถูกโกงไปนะโกงด้วยเงินภาษีอากรของเราโกงด้วยหลายๆอย่างแต่ว่ามันกระทบกระเทือนเศรษฐกิจที่ต่างชาติเขาเองเนี่ยเขาอาจไม่อยากมาลงทุน เมื่อไม่มาลงทุนก็ไม่มีการสร้างงานนะเพราะว่าเมื่อเมื่อไม่มีความโปร่งใสพอเพียงเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะมาลงทุน คิดว่าสมัยก่อนตอนที่เราเริ่มพูดกันว่ามีทุจริตคอร์รัปชันนะฮะ มีศัพท์คำว่าตามน้ำ สมัยนั้นก็ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าไม่เอานะพอพอเรียกว่าเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาค่าอำนวยความสะดวกนะฮะแล้วก็นักการเมืองสมัยนั้นก็เรียกว่าถ้าอยู่ในที่ที่เผอิญได้ประโยชน์ก็ก็ได้ไป ก็ก็ไม่ค่อยรุนแรงนะฮะ สมัยนี้จากการสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเห็นว่าไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าขณะนี้เรากำลังพูดกันว่ามีการเรียกร้อง นะแล้วก็มีการกำหนด ว่าผลตอบแทนจะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้ ผมเชื่อว่าท่านได้ยินตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะฮะ เป็นตัวเลขที่น่ากลัว เพราะว่าถ้าเผื่อว่า เราจะต้องจ่าย เพื่อเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเนี่ยมันเป็นเงินมากนะครับ ท่านลองคิดดูว่างบประมาณที่จะออกมาที่จะฟื้นฟูเรื่องของ ภัยน้ำท่วม ที่รวมทั้งเป็นการป้องกันระยะเร่งด่วนแล้วก็การวางแผนป้องกันระยะยาวเนี่ยเป็นเงินหลายแสนล้านนะ เอากันว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นไม่ต้องพูดมาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลายของสี่แสนล้านก็ออกมา สี่หมื่น ล้านนะฮะ ถ้ามีการคดโกงกันระดับนี้ได้เนี่ยก็หมายความว่าเราสูญเสียไปนะฮะ สี่หมื่น ล้านนี่ไปสร้างโรงเรียนไปสร้างโรงพยาบาล ไปทำให้เกิดการพัฒนาอาชีพในชนบทเนี่ยก็จะทำให้ประชากรของประเทศไทยนี่ดีขึ้นมากเพราะผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะพวกเราคงเห็นว่ามันกระทบตัวเราแน่ แล้วก็เราก็ต้องออกมารณรงค์ ผมก็ดีใจครับที่ผมเห็นเยาวชนก็เยอะนะฮะแล้วก็เห็นคนที่ มีจิตอาสาที่จะมาช่วยกันบอกว่าเราจะไม่ยอมรับให้สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่มีคนโกง เราจะไม่ ให้การเชิดชู คนที่เอาเปรียบเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าโครงการอันนี้จะเป็นโครงการที่สามารถจะนำความเป็นธรรมมาให้กับผู้ที่ประกอบการนะครับ การฝึกอบรมในวันนี้เรามีวิทยากรสี่ท่านที่เป็นผู้มีความรู้ในในแขนงต่างกันนะครับทางปปชปปชเองก็ควรจะมาพูดถึงเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบบางอย่างแล้วก็วิธีการ ทางสตงเองคงจะช่วยในเรื่องของแนะนำว่ากระบวนการตรวจสอบเป็นยังไง อาจารย์ทองทิพาจะมาพูดถึงเรื่องของการเป็นผู้นำบุคลิกต่างๆที่จะใช้ในการที่เราไปประกอบการ แล้วก็ ดร.ศิริกุลจะมาช่วยให้ความเห็นกับเราว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเพราะว่าการที่เราจะเป็นคนไปตรวจสอบคนอื่นก็ต้องมีรู้เหมือนกันว่าอะไรเนี่ยมันเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมนะครับ ผมก็หวังว่า หลังจากที่ท่านได้รับทราบในวันนี้แล้วก็คงจะเป็นเบื้องต้นนะครับที่ให้พอมีวิทยายุทธที่ออกไปทำงานได้ หลังจากมีการทำงานแล้วมีประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราอาจจะมีการที่จะเรียกว่ามามาฝึกอบรมเพิ่มเติม โครงการหมาเฝ้าบ้านนี่ผม เรียนนิดหนึ่งเราพูดกันเล่นๆว่าหมาคงจะมีหลายพันนะครับ หมาเห่าก็มีหมากัดก็มีนะครับ หมาเห่าก็คือประเภทที่เรียกว่าเราเห่าไว้ก่อนนะฮะไม่ให้คนเข้ามาบ้านเรา ปลอดภัยไว้ก่อนไม่ให้ขโมยเข้าบ้าน แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วอาจจะต้องมีหมากัด หมากัดในที่นี้ก็คือว่าคงจะเป็นกลุ่มของคนที่มีความสามารถเป็นพิเศษสามารถเจาะลึกได้นะฮะแล้วก็สามารถจะเอาไปเข้าไปเอาข้อมูลในเชิงที่เป็นประโยชน์ที่สามารถจะทำส่งต่อให้กับทางคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องทางด้านภาครัฐต่อไป ครับ ทางศูนย์มีมีเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านทราบว่าเว็บไซต์ชื่ออะไร แล้วก็ถ้าเผื่อว่าท่านไม่สะดวกในการใช้เว็บไซต์ก็จะมีตู้ปนที่ให้ใช้ได้เพราะฉะนั้นเราจะรับข้อมูลต่างๆเหล่านี้จากท่านเข้ามาข้อมูลที่ท่านส่งเข้ามาเนี่ยก็หวังว่าเป็นข้อมูลที่ได้มีการสังเคราะห์มาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อความถูกต้องเพื่อความชัดเจนและถ้าเผื่อว่ามีความสำคัญพอเพียงก็จะส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่เพียงแต่นั้นอย่างนั้นอย่างเดียวครับเพราะว่า หลายเรื่องที่เข้ามาเนี่ยจะมีประโยชน์ในการที่เราจัดสัมมนาโต๊ะกลมนะครับเราทำบ่อยๆในตอนนี้คือสัมมนาโต๊ะกลมในลักษณะที่ว่าเชิญผู้รู้มาคุยกันว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรและจะป้องกันอย่างไรเพราะว่าเราพยายามอย่างยิ่งที่จะไป รณรงค์ให้ป้องกันมากกว่าที่จะไปตามจับอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่ท่านจะได้เข้ามาแล้วรายงานเข้ามาจะเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรา คิดอยู่และยังไม่ได้ทำผมเชื่อว่าถ้าท่านทำงานแล้วมีผลงานนะครับ ผมหวังผมคิดว่า อาจจะอาจจะนะครับ มีบางคนที่ไม่ค่อยชอบแล้วก็อาจจะมาข่มขู่ ในบางท่านที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ เราก็มีความประสงค์อย่างแรงกล้านะครับที่จะทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ ที่จะหาวิธีการคุ้มครอง ขณะนี้ปปช.ก็มีกฎหมายบางอย่างอยู่แล้วนะครับที่ให้ความคุ้มครองกับผู้ที่ผู้แจ้งเบาะแสต่างๆแต่ว่าถ้าแค่นั้นไม่พอเพียงผมเชื่อว่าภาคีเครือข่ายของเรามีศักยภาพเพียงพอนะครับที่จะอย่างน้อย ให้ความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าถ้าเราไม่ทำอะไรที่ไปเกินเถิดแล้วนี่ท่านจะได้รับการคุ้มครอง สุดท้ายเลยนะครับเราก็จะมี ความหวังว่าจะเชิดชูหลายท่านที่เข้ามาเป็นอาสาสมัคร ผ่านโครงการที่เราเรียกว่ารางวัลดุสิตนนทนาครนะครับชื่อคุณดุสิตนนทนาครคงเป็นที่รู้จักนะครับเป็นอดีตประธานหอการค้าที่ล่วงลับไปแล้วเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้แล้วผมคิดว่าจะเป็นการดีอย่างยิ่งที่เชิดชูชื่อของท่านให้กับผู้ที่ มีผลงานเป็นที่น่าพอใจครับเราก็จะมีการประกาศรางวัล ครับผมก็ขออีกครั้งหนึ่งนะครับขอต้อนรับทุกท่านขอขอบคุณท่านวิทยากรและขอขอบคุณทุกท่านที่จัดงานวันนี้ผมดูหมานี่รู้สึกว่าหมาหมาหน้าตาน่ากลัวก็มีหน้าตาไม่น่ากลัวก็มีนะฮะผมผมก็เป็นหัวหน้าหมาแต่เพราะฉะนั้นก็เราก็เราก็เราก็ต้อง เอาเอาเอาให้พอเหมาะพอเหมาะครับขอบคุณมากครับ